อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนกันในเรื่องของจำนวนนับ 51 ถึง 100 กันนะคะ ซึ่งในคาบที่ผ่านมาเด็กๆก็ได้รู้จักจำนวน 21 ถึง 50 กันไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ในวันนี้จำนวนนับ 51 ถึง 100 จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนได้เลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. นับและแสดงจำนวน 51 ถึง 100 2. เขียนตัวเลขฮินดูอาหรับิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆ ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเที่ยวสวนมะพร้าวกันนะคะนักเรียน นักเรียนมาช่วยแก้วตานะคะ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ก็คือแก้วตานะคะ มานับกันดีกว่าว่าเจ้าจ๋อหรือลิงนั่นเองนะคะ เก็บมะพร้าวได้ทั้งหมดกี่ลูกเอ่ย ซึ่งมะพร้าวนะคะส่วนหนึ่งก็อยู่บนรถแล้ว ซึ่งมีมะพร้าวอยู่บนรถกี่ลูกเอ่ย 50 ลูกนั่นเองนะคะ และก็ยังมีมะพร้าวที่เจ้าจ๋อเก็บได้อีกเยอะเลยนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าเจ้าจ๋อเก็บมะพร้าวได้ทั้งหมดกี่ลูกเอ่ย ทีนี้มีมะพร้าวอยู่บนรถ 50 ลูกนะคะ เราก็จะมานับต่อจาก 50 กันได้เลย 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 93 94 95 96 97 98 99 100 นะคะ ดังนั้นมีมะพร้าวทั้งหมด 100 ลูกนั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วถ้าหากว่าเราไม่นับทีละหนึ่งแบบนี้ เราจะนับได้อย่างไรอีกบ้างคะเด็กๆ ทีนี้เราสามารถที่จะนับทีละ10ได้นั่นเองนะคะ โดยเราลองจัดมะพร้าวเป็นกลุ่มกลุ่มละ10 ลูกนะคะ ทีนี้นะคะเราก็สามารถที่จะนับทีละ10ได้นั่นเองนะคะ เรามานับทีละ10พร้อมๆกันนะคะ1 10 2 10 3 10 4 10 5 10 6 10 7 10 8 10 9 10 10 10 หรือ 100 นั่นเองนะคะ ทีนี้ดังนั้นมีมะพร้าวทั้งหมด 100 ลูกนะคะ หรือ 10 10 10 10 เนี่ยหรือ 100 เราสามารถที่จะเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไรเอ่ย เราสามารถที่จะเขียนได้โดยใช้ตัวเลข 1 และตัวเลข 0 2 ตัวนะคะ และสามารถเขียนแสดงด้วยตัวเลขไทยได้อย่างไรเอ่ย เขียนได้โดยใช้ตัวเลข 1 ไทยและตัวเลข 0 ไทย 2 ตัวนะคะ แล้วเขียนแสดงด้วยตัวหนังสือได้อย่างไรคะ ทีนี้เรามาสะกดคำว่า 100 พร้อมๆกันนะคะเด็กๆ หอนออึงอ 1 ไม้เอก 1 รออยรอย ไม้โท ร้อย 1 ร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักจำนวน 51 ถึง 100 กันต่อนะคะเด็กๆ ทีนี้มาดูสิคะว่า แต่ละจำนวนจะสามารถเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือได้อย่างไรกันบ้างนะคะ ทีนี้นะคะคุณครูมีแผ่นตาราง 10 กับแผ่นตารางหน่วยประกอบด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ซึ่งในข้อนี้จากภาพนะคะ มีจำนวนแผ่นตารางอยู่เท่าไหร่นะคะ เรามานับแผ่นตาราง 10 กันก่อนเลย 1 10 2 10 3 10 4 10 50 และก็ยังเหลือแผ่นตารางหน่วยอีก 1 หน่วย 50 กับ 1 หน่วยเป็น 51 51 จำนวน 51 เราสามารถเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไรเอ่ย เราจะใช้ตัวเลข 5 กับเลข 1 และตัวเลขไทยนะคะ ก็จะใช้ตัวเลข 5 ไทยและเลข 1 ไทยนั่นเองนะคะ แล้วตัวหนังสือล่ะคะ เราจะเขียนได้อย่างไร เรามาสะกดพร้อมๆกันนะคะ 51 นะคะ หออาหา ไม้โท 5 สออีบอ 10 อเอดอ เอ็ด 51 นะคะ จาก 51 เพิ่มอีก 1 หน่วย จาก 51 เพิ่มอีก 1 หน่วยนะคะ ในภาพนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ยนะคะ เราก็มานับแผ่นตาราง 10 กันก่อนเลยนะคะ 1 10 2 10 3 10 4 10 50 แล้วยังเหลือแผ่นตารางหน่วยอีก 2 หน่วยนั่นเองนะคะ 50 กับ 2 หน่วยคือ 52 52 จำนวน 52 สามารถเขียนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกก็คือใช้เลข 5 กับเลข 2 ส่วนตัวเลขไทยก็จะใช้ตัวเลข 5 ไทยกับเลข 2 ไทยนั่นเองนะคะ แล้วตัวหนังสือล่ะคะนักเรียน เรามาสะกดพร้อมๆกันนะคะ หออาหาไม้โท 5 สออีบอ 10 สอองอ 2 5 10 2 นะคะ เรามาดูต่อไปกันเลย ต่อไปสามารถแสดงด้วยตัวเลขอะไรนะคะ เรามาดูจากภาพมีจำนวนแผ่นตาราง 10 อยู่เท่าไหร่เอ่ย เรามานับนะคะ 1 10 2 10 3 10 4 10 50 แล้วก็ยังเหลือแผ่นตารางหน่วยอีก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 50 กับ 9 หน่วยนะคะ มันคือ 59 นั่นเองนะคะ 59 เราสามารถเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกใช้เลข 5 กับเลข 9 และตัวเลขไทยก็จะใช้เลข 5 กับเลข 9 ไทยนั่นเอง ตัวหนังสือล่ะคะ เราจะสะกดว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หออาหาไม้โท 5 สออีบอ 10 กอเอาเกาไม้โท 9 59 นะคะ ทีนี้เรามาดูภาพต่อไปกันเลย ภาพต่อไปนะคะเด็กๆเรามาดูภาพต่อไป ภาพต่อไปเนี่ยแสดงจำนวนเท่าไหร่ เราจะมานับแผ่นตาราง 10 นะคะ 1 10 2 10 3 10 4 10 5 10 60และมีไหมคะแผ่นตารางหน่วย ไม่มีแผ่นตารางหน่วย ดังนั้น 60 คือ 60 นั่นเองนะคะจำนวน 60 เราสามารถเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกก็คือใช้เลข 6 กับเลข 0 ตัวเลขไทยนะคะใช้เลข 6 ไทยกับเลข 0 ไทย และตัวหนังสือเรามาสะกดพร้อมๆกันนะคะเด็กๆหอโอก6สออีบ10 6 10นะคะเรามาดูต่อไปกันเลย ต่อไปแสดงจำนวนอะไรนะคะจากภาพมีจำนวนแผ่นตารางอยู่เท่าไหร่ เราก็มานับแผ่นตาราง 10 กันก่อนเลยนะคะ1 10 2 10 3 10 4 10 5 10 60แล้วก็ยังเหลือแผ่นตารางหน่วยอีก1 2 3 60 กับ 3 คือ 63 นั่นเอง 63 เราสามารถเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกนั่นก็คือใช้เลข 6 กับเลข 3 ตัวเลขไทยก็จะใช้เลข 6 ไทยกับเลข 3 ไทยนะคะ 63 เขียนด้วยตัวหนังสือได้อย่างไรนะคะเด็กๆเรามาสะกดพร้อมๆกันหอโอก6สออีบ10สออาม3 6 10 3เราไปดูภาพต่อไปนะคะภาพต่อไปแสดงจำนวนเท่าไหร่เราก็จะมานับแผ่นตาราง 10 กันก่อนเลย1 10 2 10 3 10 4 10 5 10 6 10 70แล้วก็ยังเหลือแผ่นตารางหน่วยอีก1 2 3 4นะคะ70 กับ 4 ก็คือ 74 นั่นเองนะคะดังนั้นจำนวน 74 เราสามารถเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกก็คือใช้เลข 7 กับเลข 4 ตัวเลขไทยใช้เลข 7 ไทยแล้วก็เลข 4 ไทยนั่นเองนะคะและตัวหนังสือล่ะคะเราจะเขียนได้อย่างไรเรามาสะกดคำว่า 74 พร้อมๆกันนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเรามาสะกดนะคะ จอเอดอ7สออีบอ10สออีสีไม้เอก4 7 10 4นะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูสิคะว่า แสดงจำนวนอะไรนะคะแล้วเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาหรับิกได้อย่างไรเขียนแสดงด้วยตัวเลขไทยได้อย่างไรนะคะและเขียนแสดงด้วยตัวหนังสือได้อย่างไรนั่นเองนะคะซึ่งจากภาพเหมือนเดิมเลยเราจะมานับแผ่นตาราง10กันก่อนเลยนะคะ1 10 2 10 3 10 4 10 5 10 6 10 70แล้วยังเหลือแผ่นตารางหน่วยอีก1 2 3 4 5 6 7 70กับ7เป็นเท่าไหร่คะ เป็น77นั่นเองนะคะดังนั้น77เราสามารถเขียนด้วยตัวเลขฮินดูอาหรับิกก็คือใช้เลข7 2ตัวนะคะและตัวเลขไทยก็จะใช้เลข7กับ7ไทยนั่นเองนะคะส่วนตัวหนังสือสะกดได้อย่างไรเอ่ยเรามาสะกดพร้อมๆกันจอเอดอ7สออีบอ10และจอเอดอ7 7 10 7นั่นเองค่ะเรามาดูภาพต่อไปนะคะภาพต่อไปแสดงจำนวนอะไร นะคะจากภาพเราก็จะมานับแผ่นตาราง10กันก่อนนะคะ1 10 2 10 3 10 4 10 5 10 6 10 70 80แล้วยังเหลือแผ่นตารางหน่วยอีก1 2 3 4 5 80กับ5ก็คือ85นั่นเองนะคะและเขียนแสดงด้วยตัวเลขไทยใช้เลข8กับเลข5ไทยส่วนตัวหนังสือเรามาสะกดคำว่า85นะคะปอแอดอ8สออีบอ10หออาหาไม้โท5 8 10 5นะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนมาดูซิว่าแสดงจำนวนอะไรนะคะจากภาพเราก็จะมานับแผ่นตาราง10กันก่อนได้เลยนะคะ1 10 2 10 3 10 4 10 5 10 6 10 70 80 90 แล้วยังเหลือแผ่นตารางหน่วยอีก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กับ 8 เป็นอะไรเอ่ย เป็น 98 ดังนั้นเราก็สามารถเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวเลขไทยใช้เลข 9 กับเลข 8 ไทยนั่นเองนะคะ และตัวหนังสือ 98 เราจะเขียนได้อย่างไรนะคะ เรามาสะกดพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ กเอาเกาไม้โถ9สออีบอ10ปอแอดอ8นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมานับเช่นเดิมเลย เรานับแผ่นตาราง10กันก่อนได้เลยนะคะ เรามานับพร้อมๆกันนะคะ แต่ถ้าเราสังเกตนะคะ จาก 98 เพิ่มอีก 1 หน่วยเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ เป็น 99 นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราสามารถเขียนแสดงด้วยตัวเลขไทยก็คือจะใช้เลข 9 กับเลข 9 ไทยและตัวหนังสือนะคะ 99 เรามาสะกดนะคะเด็กๆ กเอาเกาไม้โถ9สออีบอ10กเอาเกาไม้โถ9 99 นั่นเองนะคะ ทีนี้จาก 99 เพิ่มมาอีก 1 หน่วย จาก 99 เพิ่มมาอีก 1 หน่วยนะคะ มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ เพิ่มมาอีก 1 หน่วยมันก็จะกลายเป็น 10 หรือจะเท่ากับแผ่นตาราง 10 1 แผ่นนั่นเองนะคะ เรามานับสิคะว่ามีแผ่นตาราง 10 อยู่เท่าไหร่ 1 10 2 10 3 10 4 10 5 10 6 10 7 10 8 10 9 10 10 10 หรือ 100 นั่นเองนะคะนักเรียน 100 นักเรียนก็ได้รู้มาแล้วนะคะ ว่าเราสามารถที่จะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกก็คือใช้ตัวเลข 1 และตัวเลข 0 2 ตัว และตัวเลขไทยก็จะใช้ตัวเลข 1 ไทยและตัวเลข 0 ไทย 2 ตัวแบบนี้นี่เองนะคะ และตัวหนังสือหอนออึงอ1ไม้เอก1รออยรอยไม้โท100 100นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะว่า เราสามารถที่จะเขียนแสดงจำนวน 51 ถึง 100 ได้อย่างไรนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันทำแบบฝึกหัดทดสอบความเข้าใจกันได้เลยนะคะ ให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ นักเรียนมาช่วยใบบัวนะคะ นับกันดีกว่าว่ามีขนมอะไรคะเด็กๆ ขนมปุยฝ้ายใช่ไหมคะ ทั้งหมดกี่ชิ้น ทีนี้นะคะ ถ้าเราสังเกตขนมปุยฝ้ายแต่ละถาดจะมีอยู่กี่ชิ้นคะ จะมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีอยู่ 10 ชิ้นนั่นเอง ดังนั้นเราก็สามารถที่จะนับทีละ 10 ได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาช่วยกันนับกันนะคะเด็กๆ 1 10 2 10 3 10 4 10 50 60 นะคะ แล้วยังเหลือขนมปุยฝ้ายอีก 1 2 3 ดังนั้น 60 กับ 3 เป็น 63 ใช่ไหมคะ ดังนั้นใบบัวมีขนมปุยฝ้าย 63 ชิ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาช่วยต้นกล้านับจำนวนยางลบกันนะคะ จากภาพนะคะเด็กๆ เราจะเห็นว่า ยางลบ1กล่องนะคะ จะมีกี่อันเอ่ย จะมี 10 อันนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะนับทีละ 10 ได้นะคะ เรามานับพร้อมๆกันนะคะ 1 10 2 10 3 10 4 10 50 60 70 แล้วยังเหลือยางลบอีก 4 ก้อนนะคะ 1 2 3 4 ดังนั้น 70 กับ 4 แสดงว่าต้นกล้ามียางลบกี่ก้อนเอ่ย มียางลบ 74 ก้อนนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย เด็กๆ เราจะมาดูอีกสักหนึ่งข้อนะคะ เป็นเจ้าจ่อนะคะ เก็บมะพร้าวนะคะ ซึ่งเราจะสังเกตว่ามะพร้าว1กองมีกี่ลูกเอ่ย มีอยู่ 10 ลูก ดังนั้นเราก็สามารถที่จะนับทีละ 10 ได้เลยนะคะ เรามานับกันนะคะเด็กๆ 1 10 2 10 3 10 4 10 50 60 แล้วยังเหลือมะพร้าวอีก 1 2 3 60 กับ 3 เป็น 63 ดังนั้นเราก็สามารถที่จะเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกก็คือเลข 6 กับเลข 3 แบบนี้ก็คือ 63 และตัวเลขไทยเลข 6 ไทยกับเลข 3 ไทยนั่นเองนะคะ และตัวหนังสือ 63 สะกดว่าอย่างไรนะคะ เรามาสะกดพร้อมๆกันหอโอกอ6สออีบอ10สออามอ3 63 สะกดแบบนี้นะคะ เป็นตัวหนังสือนะคะ เด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย เดี๋ยวเรามาสรุปนะคะ จากกิจกรรมที่เราได้ทำในวันนี้นะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือจำนวน 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 นะคะ ไปจนถึง 100 นะคะ เป็นจำนวนนับที่เพิ่มขึ้นทีละ1นั่นเองนะคะ ซึ่งจำนวนเหล่านี้เราก็สามารถที่จะเขียนด้วยตัวเลขฮินดูอาหรับิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนได้นั่นเองนะคะสำหรับในคาบนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้แล้วนะคะ เรามาเจอกันใหม่ในคาบหน้าสัปดาห์หน้ากันต่อนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันตอนต่อไปกันได้เลยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์